ตอนที่สามร้อยสิบสี่อย่าให้ฉันเจอเธออีกนะ เมื่อเห็นหนูน้อยดูหวาดกลัวแม้ว่าจะคาดหวังให้เธอเติบโตอย่างปลอดภัยแต่เขาก็ไม่ได้อยากให้เธอต้องมาหวาดกลัวแบบนี้เพราะในอนาคตมันอาจจะส่งผลต่อเธอก็เป็นได้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ฉินเลี่ยจึงพูดขึ้นว่าโจโจต่อไปนี้ถามพ่อหรือจูซือเอียก่อนก็ได้นะถ้าการหาเงินแบบไหนที่ทำได้หนูก็ค่อยทำแบบนี้จะได้ไม่เกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้นอีก จริงด้วย ดวงตาของโจโจเป็นประกายขึ้นทันทีค่ะ แบบนี้ก็สามารถหาเงินได้โดยที่ไม่ต้องถูกฟ้าผ่าอีกแล้ว เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เธอก็อารมณ์ดีขึ้นมาอีกครั้ง จากนั้นเธอก็โบกมือให้กับคุณปู่ฉินและคนอื่นๆอย่างมีร่าเริงคุณปู่หนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ ไปเถอะเถอะ เมื่อเห็นหลานสาวกลับมาร่าเริงอีกครั้งคุณปู่ฉินและคุณย่าฉินก็ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ตอนที่เหล่าหลานชายร้องให้เหมือนลูกสุนัขพวกเขามักจะรู้สึกว่ามันยียวนกวนใจแต่เมื่อหลานสาวคนเล็กหลั่งน้ำตาแค่นิดเดียวพวกเขาก็ถึงกับปวดร้าวไปทั้งใจ หลานสาวตัวน้อยของพวกเขาจะต้องมีความสุขอย่างนี้ไปทุกๆวัน เมื่อวานนี้โจโจไม่ได้มาโรงเรียนเมื่อเธอมาถึงเพื่อนๆต่างก็เข้ามารุมล้อมเธอเอาไว้แม้แต่เด็กนักเรียนชั้นที่โตกว่าก็มาหาเธอด้วยเช่นกันพวกเขาต่างก็เอาลูกอมมามอบให้กับเธอ เพราะเรื่องที่เธออัดเด็กชายตัวอ้วนจนปลิวเมื่อก่อนหน้านี้เป็นที่เลื่องลือเป็นอย่างมากและตอนนี้เธอก็ได้กลายเป็นลูกพี่ของเด็กชั้นอนุบาลทั้งหมดไปแล้ว ส่วนโจโจนั้นยังคงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอจึงเปิดซิปกระเป๋าออกก่อนจะเอาของที่พวกเพื่อนๆของเธอให้ใส่ลงไปในถุงพลางยิ้มร่าออกมา แต่เธอก็ไม่ใช่คนประเภทที่จะเอาของคนอื่นมาแบบฟรีๆหนูน้อยเงยหน้าขึ้นและมามองไปที่พวกเขาจากนั้นเธอก็ทุบไปที่หน้าอกของตัวเองพลากพูดขึ้นว่าสบายใจได้ต่อไปนี้ฉันจะปกป้องทุกคนเองหากมีใครถูกรังแกก็บอกฉันได้เลย อืมลูกพี่โจทุกคนต่างพูดอย่างพร้อมเพรียงกัน เมื่อได้ยินเสียงของพวกเขาเหล่าผู้ปกครองที่ยังไม่กลับก็หันมามองพลางคิดว่าเกิดเรื่องอะไรบางอย่างขึ้นแน่ๆแต่มองดูดีๆก็เห็นพวกเด็กๆกำลังเรียกหนูน้อยตัวเล็กๆว่าลูกพี่โจส่วนเด็กคนนั้นก็กำลังกินลูกอมอยู่อย่างอร็ดอร่อยและที่บนศีรษะของเธอนั้นก็มีทรงผมที่ดูคล้ายกับเสาสัญญาณที่ชี้โดอยู่ซึ่งดูท่าทางไม่ค่อยฉลาดเอาเสียเลย เด็กพวกนี้เล่นพิเรนจริง ฮ่าฮ่า เหล่าผู้ปกครองต่างก็ส่ายศีรษะและไม่ได้เก็บเอามาคิดใส่ใจจากนั้นทุกคนต่างก็รีบแยกย้ายกันไปทำงาน ส่วนบอดี้การ์ดก็ยังได้เอาอมยิ้มจากโจโจด้วยเขาฉวยโอกาสตอนที่ไม่มีใครเห็นยัดมันเข้าปากไปทันทีแล้วรีบเคี้ยวจนลูกอมแตกก่อนจะโยนแท่งไม้ของอมยิ้มทิ้งไปเพื่อไม่ให้ใครรู้ความลับเรื่องที่เขาชอบกินลูกอม เขามองไปที่โจโจแล้วถามด้วยความสงสัยว่าหมอเทวดาน้อยทำไมเมื่อวานถึงไม่มาโรงเรียนล่ะ โจโจจึงเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดเมื่อวานให้เขาฟัง เมื่อรู้ว่าเธอไปรักษาอาการป่วยของคนอื่นมาอีกทั้งยังได้สมบัติล้ำค่าที่ถนนขายวัตถุโบราณมาอีกบอดี้การ์ดก็อดที่จะยกนิ้วโป้งขึ้นมาเพื่อชื่นชมเธอไม่ได้ เธอใช้เวลาได้คุ้มค่ากว่าเขาเป็นไหน ฮ่าฮ่า งานของเขาก็คือการติดตามนายน้อยเท่านั้น แต่นายน้อยของเขาก็หากินเองได้แล้วจึงไม่จำเป็นต้องมีเขาคอยดูแลเหมือนเมื่อก่อนก็ได้งานของเขาก็น้อยลงไปอีกมันช่างน่าเบื่อจริงๆเลย ถ้ามีงานให้เขาทำเพิ่มอีกสักหน่อยก็คงจะดี แต่ที่คิดไม่ถึงก็คือคิดอะไรมักจะได้แบบนั้น ตอนที่เด็กๆกำลังเรียนหนังสืออยู่นั่นเองคุณครูประจำชั้นก็เดินมาหาฮั่วจี้อันพลางพูดขึ้นว่าอันอันมากับครูหน่อยสิจะมีผู้ปกครองของหนูมาหา ผู้ปกครองหรือ ฮั่วจี้อันกระดิกหูความประหลาดใจฉายชัดในแววตาของเขา คุณพ่อมาหาเขาอย่างนั้นหรือ เขารีบลุกขึ้นยืนอย่างเร็วไวแต่เมื่อนึกอะไรขึ้นมาได้เขาก็แซงทำหน้าเรียบเฉยและข่มความตื่นเต้นนี้เอาไว้จากนั้นก็นั่งลงเหมือนเดิมก่อนจะพูดอย่างเย็นชาว่าผมไม่อยากเจอ เขาออกจากบ้านมาตั้งนานกว่าจะคิดได้มันสายไปเสียแล้วล่ะ แม้ว่าเขาจะพูดเช่นนั้นแต่สายตากลับมองออกไปข้างนอกตลอดเวลา บดีการ์ดเองก็คิดว่าฮั่วหมิงเสวียนมาหาลูกชายแต่ก็ยังคงรู้สึกแปลกใจว่าเขาไปคุยธุรกิจต่างจังหวัดถึงหนึ่งเดือนไม่ใช่หรือทำไมถึงกลับมาก่อนกำหนดได้ล่ะ หรือว่าเขาจะเสร็จธุระก่อนกำหนด เมื่อเห็นฮั่วจี้อันปากไม่ตรงกับใจเขาจึงเดินเข้าไปหาแล้วพูดขึ้นว่านายน้อยครับถือว่าเห็นแก่ที่คุณผู้ชายอุตส่าห์มาหานายน้อยเถอะครับไปเจอท่านสักหน่อยนะครับท่านจะได้ไม่มาเสียเที่ยว เมื่อได้ยินเช่นนั้นโจโจก็พยักหน้าเห็นด้วยใช่แล้วละอย่างน้อยเขาก็ให้เงินกับนายนายควรจะไปพบเขาหน่อยนะ เงินไม่ใช่แค่หายากเท่านั้นบางครั้งการหาเงินก็ทำให้โดนฟ้าผ่าได้ด้วยมันไม่ง่ายเลยจริง ฮ่าฮ่า เมื่อได้ยินเช่นนั้นฮั่วจี้อันก็พยักหน้าอย่างขอไปทีและพูดอย่างไม่ค่อยเต็มใจนักก็ได้แต่ฉันจะให้เวลาเขาแค่ห้านาทีเท่านั้น เมื่อเห็นท่าทีปากแข็งของเขาบอดี้การ์ดก็ยิ้มพลางพูดอย่างให้ความร่วมมือว่าได้ครับต้องแบบนี้สินายน้อยช่างใจกว้างจริงๆเขาเองก็คิดแบบนั้นเช่นกัน เจ้าเด็กอ้วนเธอจะไปกับฉันไหม โจโจส่ายศีรษะโดยไม่แม้แต่จะหันมามองเขาเธอกำลังถือดินสอสีและวาดรูปลงบนกระดาษอย่างตั้งใจซึ่งตอนนี้เป็นวิชาวาดรูปและหัวข้อของวันนี้คือการวาดรูปครอบครัวของฉันเธอจึงจะวาดสมาชิกในครอบครัวของเธอทั้งสี่คน ซึ่งก็คือเธอคุณพ่อคุณแม่และพยายามฝืนใจเพิ่มลุงปากไม่ดีลงไปด้วย ฮั่วจี้อันก้มลงไปมองเส้นที่บิดเบี้ยวของเธอ จากนั้นแววตาของเขาก็ดูสับสนเล็กน้อยบ้านตระกูลฉินมีคนหน้าตาแบบนี้อยู่ด้วยหรือเนี่ย เมื่อเห็นเช่นนั้นเขาก็ส่ายศีรษะถ้าอย่างนั้นฉันไปคนเดียวก็ได้ ไปเถอะไปเถอะโจโจโบกมือ แล้วฮั่วจี้อันจึงเดินจากไปในตอนแรกนั้นเขาก็พอจะเอาชนะความรู้สึกได้แต่เมื่อเดินไปใกล้จะถึงประตูเขาก็เริ่มจะควบคุมตัวเองไม่ได้ทันใดนั้นเขาก็วิ่งเข้าไปที่ประตูพลางพูดขึ้นว่าคุณพ่อ ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบประโยค ก็เห็นผู้หญิงที่แต่งตัวและแต่งหน้าดูสวยสง่าอยู่ข้างนอกทันใดนั้นเขาก็หยุดชะงักลงใบหน้าของเขาดูซีดเผือดลงทันทีเมื่อมองไปที่ผู้หญิงคนนั้น เป็นเธอเองหรอกหรือ บอดี้การ์ดก็รู้ดีว่าเธอเป็นใครและสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันทีพลางมองไปที่ฮั่วจี้อันแย่แล้ว ใบหน้าของเขามืดลงทันทีก่อนจะรีบคว้าตัวฮั่วจี้อันขึ้นมาอุ้มเอาไว้อย่างรวดเร็ว จากนั้นก็เดินกลับไปที่ห้องเรียนทันที โจโจมองภาพวาดของตัวเองด้วยความพอใจหนูน้อยวางแผนเอาไว้ว่าจะเอารูปที่เธอวาดกลับไปให้พ่อกับแม่ของเธอดูที่บ้านแต่เมื่อเห็นฮั่วจี้อันวิ่งเข้าไปมาเธอก็อดสงสัยไม่ได้และถามขึ้นว่าเอ๋พวกนายเพิ่งจะออกไปไม่ใช่หรือ เมื่อมองดูอีกครั้งเธอก็เห็นฮั่วจี้อันที่กำลังเหม่อลอยร่างกายของเขาดูสั่นเทาหนูน้อยรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติไปเธอขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนจะรีบคว้าข้อมือของเขาเพื่อจับดูชีพจร ชีพจรของเขาเต้นไม่เป็นจังหวะเขาถูกอะไรทำให้ตกใจกันนะ บอดี้การ์ดเองก็ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรจากนั้นเขาก็รีบหยิบโทรศัพท์ออกมาและกดโทรออกทันทีพลางมองไปที่โจโจก่อนจะพูดอย่างจริงจังว่าหมอเทวดาน้อยฝากดูแลนายน้อยด้วยนะ ทันทีที่พูดจบเขาก็รีบเดินออกไปทันที โจโจหยิบกล่องประสาทเม็ดสีแดงออกมาให้ฮั่วจี้อันกินภายในไม่กี่นาทีหลังจากนั้นสีหน้าของเขาก็ดูดีมา แต่จู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นและทันใดนั้นเขาก็รีบหลบลงไปอยู่ใต้โต๊ะมือทั้งสองข้างกุมศีรษะเอาไว้พลางบ่นพึมพำบางอย่างออกมาเบาๆโดยมีเหงื่อเย็นผุดออกมาเต็มหน้าผากไปหมด เสียงนี้ทำให้ทุกคนตกใจและต่างก็หันไปมองทางเสียงนั้น โจโจเองก็รู้สึกตกใจเช่นกันยาใช้ไม่ได้ผลหรือ เธอคุกเข่าลงกับพื้นก่อนจะมองไปที่ฮั่วจี้อันเดิมทีเธออยากจะดึงเขาขึ้นมา แต่เมื่อหนูน้อยแตะตัวเขาเขาก็ตัวสั่นอย่างรุนแรงเธอจึงไม่กล้าที่จะแตะต้องตัวเขาทำได้เพียงนั่งดูอยู่ข้างๆเท่านั้น เมื่อเห็นว่าเขาพึมพำบางอย่างอยู่ตลอดเวลาเธอก็กระพริบตาพลางเอียงหูเข้าไปฟัง เธอจึงได้ยินสิ่งที่เขาพูดเขาพูดว่าฉันหิวและฉันไม่อยากกิน เมื่อได้ยินเช่นนั้นโจโจก็รู้สึกงุนงงตกลงว่าเขาอยากกินหรือไม่อยากกินกันแน่ เธอครุ่นคิดอยู่นานแต่ก็ยังคิดไม่ออกและตอนนี้เธอก็รู้สึกหิวจึงหยิบของว่างที่คุณย่าฉินได้เตรียมเอาไว้ให้ออกมากิน ขณะนั้นเองที่ประตูของโรงเรียนอนุบาลเมื่อหลัวถิงถิงเห็นฮั่วจี้อันวิ่งหนีเธอเธอก็รู้สึกไม่พอใจขึ้นมาทันที เมื่อเธอรู้ว่าลูกชายไม่อยากเจอเธอในตอนที่เธอถูกฟ้องหย่าและถูกขับไล่ออกจากบ้านตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็ไม่เคยพูดอะไรกับเธออีกเลย คนตระกูลฮั่วไม่มีคนดีเลยสักคน เมื่อเห็นบอดี้การ์ดเดินเข้ามาเธอก็เชิดคางขึ้นและขณะที่กำลังเผชิญหน้ากับเขาจู่ๆข้างหลังของเธอก็มีเสียงที่เยือกเย็นดังขึ้น เฮ้อความจำของเธอไม่ดีอย่างนั้นหรือฉันบอกเธอแล้วไม่ใช่หรือว่าถ้าฉันเจอเธออีกฉันจะทำอะไร หลังถิงถิงตัวแข็งทื่อไปทันที จากนั้นเธอก็หันไปทางผู้ชายคนนั้นแกไม่กล้าหรอกเพราะฉันเป็นถึงคุณนายตระกูลฮั่ว ทันทีที่พูดจบตัวของเธอก็ลอยขึ้นจากพื้นและสิ่งของต่างๆรอบตัวเธอก็ดูเล็กลงไปเรื่อย ฮ่าฮ่า เธอมองไปที่ชายรูปงามคนนั้นอย่างไม่เชื่อสายตาทันใดนั้นดวงตาของเธอก็ต้องเบิกกว้างขึ้นเมื่อเธอสบตาเขาเธอหวาดกลัวจนสั่นสะท้านไปทั้งตัว เขามันปีศาจชัด